เค โอ้ ไมน์คราฟ ฮิโรบาย X03 ตีฮิโรบาย วันนี้ผมก็จะมาเล่นไมน์คราฟนะครับ ก็ดูสวยนะ โอ้ ผมเกิดอยู่ในไบโอมน้ำแข็ง เกลือ แมปดวล VP นี้เพื่อนผมยังไม่มาเนาะ ก็ผมได้ไปเล่นกับเพื่อนอีกคนผมนะ ก็เล่น Among Us คือเล่นด้วยกันนะ ก็คือไม่ได้เป็นฆาตกรสักตา คือเน็ตมันใกล้หมดอะ ไอ้เพื่อน ดื้อดื้อ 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 อุ้ย บ้านสโนว์หิมะ โอ้ ไอรอนโกเลม ถ่าน เป็นไร เครื่องมันร้อน ใจของพี่มันร้อน อย่าห้ามพี่เลยไอ้น้อง เข้าใจ ซัดเต็มตัว ซัดเต็มตัว ขอได้ โอ้โห ได้นี้ว่ะ ผมว่าถอดออกดีกว่า โอเค เปิดก่อนเพื่อนเลยนะ โอเค เอาไปสร้างบ้าน คือถ้ามันเข้ามาแวบแรกเนี่ย คือผมจะมีบ้านก่อนมันนะ คือมีโอกาสที่มันจะตายก่อนผม โอ้ ถ้าลัคกี้บล็อกหมด ผมต้องพิมพ์คำสั่งเอาให้เพื่อนนะ โอเค โอ้ ทำไม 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 โอ้ย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า นายจ้า ไปแล้วจ้า โอ้ โอ้ ไหน พี่โต ไม่ได้ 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 ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัว ขอไปหนึ่ง โอเค มาดิ ไอ้ เอ้า รุนแรงเลยนะ โอเค ไอ้ไอรอนโกเลมนี่มันรุนแรงเหลือเกิน อุ้ย เฮ้ย ไอ้หมีโง่ เอ้ย ขอตบตูดหน่อย นี่ นี่ไง มันมาล่ากูแล้ว เฮ้ย ทำไมเข้าไม่ได้ โอเค ลาก่อนไอ้หมีโง่ เฮ้ย มันต้องมีอาวุธสักอันแล้วนะ เดี๋ยว โอ้ ได้มาแล้ว อาวุธ อาวุธ เหี้ย ไหน มึงอยู่ไหน มาเร็ว เสียงมันตีมาจากไหน โอ้ สุดยอด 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 โอ้ โอ้ย จะตายอยู่นี่ ช่วยด้วย จะตายละ อุ้ย อุ้ย โอ้ โหดว่ะ ท่านเยอะผมรอด โอเค อุ้ย เอ้า โอ้ย โอ้ โอเค จุดเกิดผมตรงไหนนะ มึงตายแน่ จนนี่ นี่ นี่ จนนี่ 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 โอ้ ได้ของดี คือผมจะไม่เหลือให้มันสักอันเดียวนะ ดาบน้ำแข็ง โอ้ เป็นดาบที่โหดมากเลยทุกคน ก็เลยดี สมโต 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 น้องบ่เป็นจั่งใด เห็นแก่ โอเค <laughs> ผมได้อุปกรณ์พิเศษ คือปล้นก่อน ปล้นก่อน ปล้นก่อน พวกนี้คือเป็น อุ้ย เหี้ย เชี่ยวเลยวะ เหี้ย โอ้ โอเค ผมได้เตียงละ ปล้นชาวบ้าน ชาวบ้าน ชาวเมือง ไอรอนโกเลม กูขอตีมึงหน่อย เยอะเข้ามา <laughs> ไปแล้ว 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 เออ สุ่มตัว สุ่มตัว โอ้ย พี่เหล็กฟรี เออ เรียกง่ายคือไอ้ก้อนเหล็กยักษ์ ดูทุกคน ดู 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 ติดบั๊กสมหน้า สมน้ำหน้า เฮ้ย แนมเลย แนมเลย แนมอะไร โอ้ย เออ นี่ นี่ ฮั่นนะ ตีไม่ได้ติ ไปอะ โอเค โอเคครับ เออ คือผมจะเดิน มาสร้างห้องลับแถวนี้ก่อน เออ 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 เฮ้ย อยู่ตรงนี้ไหม ไม่ แน่นอนผมไม่อยู่ ลงไปก็ตาย โอเค ผมเล่นห้าตา โอ้ ชมา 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 โอ้ ชวา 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 นั่นขวานกูอยู่นี่ โอ้ ตัด ตัด โอ้ ตัด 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 โอ้ โอเค โอเค ก็ โอ้ สุ่มตัว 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 โอ้ย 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 มึงมาเฮ้อเฮ้ออะไร เดี๋ยวกูฟันจมูกแตก อุ้ย ม้า โอ้ รีบหนีดีนะ เชิด เชิด มันใกล้มืดแล้ว ไอ้ม้า หน้าขอร้องมึงติดกูเถอะ โอเค โอ้ โอ้ย โตย เอ้ย งั้นกูนอนด้วย เออ นอนด้านนอกเนี่ย เอ้ย เอ้ย นอนได้สักที นึกว่าจะนอนไม่ได้ ไอ้ชิดเชี่ย เนี่ย เนี่ย ไปเถอะไอ้ม้า ไอ้ เฮ้ย นี่ มันวิ่งช้าเปล่าวะ โอเค ดาบในตำนานต้องใช้ของคราฟเนี่ย สูตรคราฟนี่โคตรยาก โอเค ดาบที่โหดที่ผมรู้จักใน modpack นี้นะ คือเป็นดาบ Wither เว้ย เราต้องฆ่า Wither อะไร บอส Wither ดิ ไม่ มันไม่ใช่ Wither อะไรนะ อะไรนะ ลืมชื่อละ เออ ใช่เปล่า ลืมชื่อมันโคตรง่าย จำชื่อไม่ได้ Wither Storm เหรอ เชี่ย เชี่ย ชิน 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 โอ๊ย โอ้โห มาติดอะไรมือกู โอเค ทุกคน ผมต้องเอา เอ๊ะ โอเค ตรงไหนนะ เกิดของเพื่อน ผมว่าผมมีแผน ปึ๊บ ปุ๊บ จี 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 บาปูชิโน่ จี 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 บาปูชิโน่ อาลูมัด อุ้ย บ้าน ตรงนี้เนียนอยู่ เนียนอยู่ นี่ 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 ผมเอาม้าเข้ามาเก็บอยู่ตรงนี้ สันโต โอ๊ย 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 ผมเก็บม้าไว้ตรงนี้แหละ มึงอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ อย่าเพิ่งแข็งตายล่ะ โอเค ผมจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะคน โอเค สุมโต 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 สุม ซิกมา ซิกมาบอย ซิกมาบอย เจ ฮิกินินมาบอย เออ มีที่นั่งให้ด้วย ที่นั่งนี่ ซิกเดนมาบอย ซิกมา ซิกมาบอย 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 คาบบันไดแป๊บ ไม่ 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 โอเค โอเค คุณ ผมจะทำความลึกโคตรลึกเลย อันนี้อะไรอะ โอ้ โอเค โอ้ เนื่องจากมันลึกมาก ลึกคือ ปึ๊บ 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 โอเค โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ เฮ้ย โอเค โอเค ปุ๊บ อะชึบ โอ้ย จะตายแล้ว ตายแล้ว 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 ช่วยด้วย โอเค หวังว่ามันยังไม่เจอที่อยู่ผมนะ โอเค ก็ได้ดี จอนนี่ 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 เอ้ย จอนนี่ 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 คุณอยู่ไหน จุด กูรู้สึกไม่อยากดี โอเค ไปกันเลย เหี้ย เสียงโคตรหลอน แม่ โอ้ ไม่ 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 มันเป็นบั๊ก บั๊กส่วน ช่วยด้วย ต่อขึ้นทางไหนเนี่ย โอเค ใครคือเจ้าของบ้านหลังนี้ โอเค ต้มมาเป้ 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 สมโต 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 ลัคกี้บ็อก ลัคกี้เบิร์ด ดื้อดื้อดื้อ โอเค หวังว่ามันยังไม่รู้นะว่าผมอยู่ที่นี่ ผมอยู่ที่นี่ เอ้ย โอเค ดาบกระบองเพชร ดาบ ดาบถ่าน ดาบ อะไรกัน อะไรอะ มีความสามารถหยุดเวลาได้เหรอ โอ้ย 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 ข้อมูล ข้อมูล โอเค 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 เออ เซฟจุดเกิด โอ้ โอเค นี่ม้าตัวนี้มันน่าจะปิ้ง โอ้ ของจากมอด โอ้ ยังได้เนี่ย ใช้ได้ โอ้ โอ้ ยังไม่เลิกแล้วนะ โอ้โห ไอ้โกเลมตัวนี้มันมีความแค้นต่อผม อ๊ะ ตกใจหมด เอ้ย เอ้ย เอา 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 เอาเหรอ ไอ้โกเลม เกือบกดออกละ เฮ้ย มึงขายอะไรอ่ะ มึงขายอะไรอ่ะ อ๋อ แลกเอมเมอรัลด์ อ๋อ กูรู้ กูมีอะไรแลกให้มึงด้วยว่ะ นี่ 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 มาดิ มาดิ เออ เฮ้ย โกเลม มึงไม่ตีกูใช่ไหม ใช่ กู มึงไม่เห็น มึงไม่เห็นอะไรใช่ไหม ไม่เห็น มันไม่เห็น ทุกคน มันไม่เห็น มันโง่ ไอ้โกเลมตัวนี้มันโง่ โง่ อุ้ย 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 เออ เจ๊อะ เม็ดเดียว โอ้ย โอ้ย โอ้โห มันโหดขนาดนี้หรือ อุ้ย นี่ นึกว่าอีแน่ กระจอก โอ้ อุ้ย ดู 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 โอเค ชัดเค โอ้ โอเคทุกคน งานนี้ งานนี้ เฮาต้องตึง เฮาต้องตึง เอ้ย เปิด โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เอนชาร์อะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะ โอ้ ขุดเร็ว โอ้ โอเค เดี๋ยวไปสร้างห้องลับตรงนี้ ชมโต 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 โอ้ย ไม่มีซิลทอตเลย ตัวกูเนี่ย โอเค สร้างห้องลับ สร้าง จะสร้างยังไงให้มันเนียนวะเนี่ย โอ้ โอเค โอเค โอ้ย โอ้ย โอเค อย่าวาง อย่าวาง ชมโต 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 โอเค เจ็ดเข้ อย่าให้มันรู้นะว่าผมสร้างห้องลับอยู่ดีๆ โอเค โอ้ อันนี้เอนชาร์ตดีอะ งั้นเอาเป็นไอ้นี่กัน โอ้ โอ้ ปึ๊บ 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 ตรงนี้คือทางเข้า โอเค นี่ ทำสวิตช์วงจร โอเค โอเค ขุด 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 โอเค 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 เอ้ย โอเค ลำเลียง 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 นมนี้ วันนี้ วันดี วันนี้ วันนี้ วันดี วันนี้เป็นวันดี วันที่ดีดี วันดี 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 นี่แค่วางตรงนี้ก็เนียนละ แค่วางตรงนี้ก็เนียนละ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำให้เสร็จ ทำให้มันเสร็จ เสร็จ เสร็จสรรพ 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 นี่ นี่ แล้วหวังว่ามันจะไม่ได้ดูนะ you know จะพูดทำไมอยู่เนี่ย โอ้ย ทำ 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 สร้างบ้าน สร้างบ้านให้กินด้วยกัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ทู นมตี นมติด นมตี นมติด อะไรอะ อะไร คือมันมายังไง โอเค โอ้ย นมจุย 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 โอเค มัน โอเค เอาไปหมดเลย อันนี้ขุดทิ้ง ติ้งกอง ติ้งกอง เชี่ยอะไรครับ โอ้ เออ เชี่ยอะไรเนี่ย ออนเร็วๆ ดิ ค้างอยู่แล้ว มันจะมืดแล้ว ฉันนอน โอ้ รอก็ดิ มันจะมาแล้ว ช่วยด้วย นี่แน่ ถ้าเข้ามาได้แน่จริงก็เข้ามาดูดิ เฮ้ย อุ้ย เออ อี กูเซฟเตียงนี้ไว้แล้วเว้ย มึงห้ามนอน นี่ มืดตอนไหน มืดตอนนั้น กูรอความเสี่ยง นมตีนมตืด นมตีนม เฮ้ย นอนโคตรสบาย โอเค ทุบบล็อก อือฮึ เอาเข้าชั้นเหรอ โอเคทุกคน แล้วใครมันโทรมา ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ